สวัสดีครับผมนายธนากรศรีอ่อนมาจากภูเก็ต
ทำไมชุดกีฬา ทำไมชุดกีฬาจริง
วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก รายการร้านอาหารชุมาเดือและก็ร้านอาหาร
ชุดกีฬาที่เข็มขัดสั้นที่สุดเลยคุณพี่โอ
ลีลาวดี
ระวังไปโดนเพื่อนนางงามนะครับ ทำไมในชุดกีฬาจริงๆค่ะ
ให้มาโชว์ในงาน อาหารเมืองทุ่งสง
ชุดอะไรนะพี่โอ
วันนี้ ผมจะมาโชว์บาร์เทนเดอร์ การโชว์ขวด วันนี้ผมจะให้ท่านได้รับชมบนเวทีได้เลยครับโอเคครับ
You can turn โทรศัพท์แล้วนกเก็บ โอเค คืนนี้มีบาร์เทนเดอร์โชว์ and ดุดโชว์เฮ้ย ประเภทสองประเภทสองสวยมากสวยทั้งเพเลยขาแข็งแป๊กโอเค โอเคมีน้องแนงน้องน้อยมีสาวน้อยด้วยโอเคแค่นี้ก่อนนะ เรื่อง โอเค คุณมงมิง คุณนาย คุณที่ไหนวัดไหน โอเค เก็บโทรศัพท์ก่อน โอ้โอ้ มีสาวประเภทสองโอ้ขาลายหมดโอ้ โอ้แล้วมาวางตรงนี้มาจะไม่กลางให้เขาด้วย นี่มันโอ้โหจริง โอ้ต้องกลางเองเลย เป็นเรื่อง กลางโตน้อย เร็วลงมาต่อไปเลยไม่กลาง โอเคครับตอนนี้เราขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกล่าวถึงบุคคลที่ออกรายการเกมพันหน้าแล้วเดอะโชว์แล้ว เกม เดอะโชว์ช่อง 5 เกมพันหน้าช่อง 7 ที่ภูเก็ตช่องเคเบิลครับจำไม่ดีนะครับ เข้าใจไหม เดอะโชว์ช่อง 5 เกมพันหน้าช่อง 7 ที่ภูเก็ตเคเบิลจำไม่ดีนะครับจำไม่ดีนะโอเค ไอตัวนี้จำได้ไหม จำได้ไหม Mr. Freddy are you ready ขายของดีไหมคนโต๊ะกันไม่ดีเรื่องว่า คนโต๊ะขายของไม่ดีโอเคครับวันนี้ครับเราจะพบกับบาร์เทนเดอร์โชว์ซึ่งได้ออกรายการโชว์มาแล้วถึง3ช่อง ช่อง 9ช่อง 7 ช่อง 5 ช่องเคเบิลนะครับก็คิดว่าคงจะพบกับรายการอีกสักครู่ครับเดี๋ยวให้ เจ้าของรายการนะครับได้ประดับโต๊ะเรียบร้อยและเราก็มีรางวัลอีกมากมาย อยู่ในนี้ครับพี่เบียร์นำมาฝากกับน้องๆหนึ่ง ที่จะต้องมาเล่นเกมโชว์กับพี่เบียร์ในค่ำคืนนี้จะได้ของรางวัลไปแต่เนื่องจากว่าเราขนกับรถเครื่องบินไม่ได้ก็เอามาแค่10 อย่างครับ10 อย่างเพราะว่าใส่เครื่องบินมาไม่ได้เขาห้ามนำมานะครับนำมาเพราะว่าของชิ้นละ5 บาท 10 บาทเนี่ยก็ไม่ขึ้นราคาเป็นล้านครับ โอเค Music are you ready อ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อ
ถ้าไปใต้รู้ไปใต้แกๆได้เลยนะ
ดีเจครับ ขออนุญาตนะครับ ช่วงที่พี่เบียร์แสดง ไฟสปอตไลท์ห้ามมาแยงหูแยงตาแยงจมูกแยงปาก ขอให้ลดแสงลงนิดหน่อยเพื่อประหยัดนะครับเพื่อประหยัดไฟฟ้านะครับเพราะว่าเมื่อกี้สาวประเภทสองเดินจนไฟฟ้าดับเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เราติดไฟเดี๋ยวไฟฟ้าก็ดับครับดับอัตโนมัติ อัตโนมือโอเค พี่เบียร์พร้อมไหม พร้อมครับ พร้อมพร้อมโอเค ดีพร้อม ไฟพร้อมไหม โอเค music มาเลย Come here come here โอเค thank you สปอตไลท์ครั้งนี้ปิด thank you โอเคยังไม่นับ หนึ่งขึ้นปิดก็ไปนับสี่ โอเค พบกับบาร์เทนเดอร์โชว์น้องเบียร์ธนากรศรีอ่อนเด็กทุ่งสงของเราครับ เอาดูครับตอนนี้ เราจะเอาพื้นฐานก่อน ควงกระจอกกระจอกหล่นครั้งที่หนึ่งแล้วหล่นครั้งที่หนึ่งแล้วพี่เบียร์พี่เบียร์อย่าทำแกล้งหล่นสิจ๊ะ ควงขวดควงแก้วควงจอก นี่ควงขวดน้ำปลา มีหมาเชียร์ด้วยครับ เอาตบมือหน่อย Clap your hand clap your hand clap your hand โอเค อันนี้เป็นการโยนขวดใส่ กระบอกแล้วก็โยนครั้งที่80แล้วตั้งแต่แสดงมา80แล้วก็80 81จะถึงหรือเปล่า ทำสถิติในการทำขวดหล่นครับ ฮัลโหล you ready โอเคใกล้กันไปไหม เดี๋ยวจะเอาวางบนหน้าผากของพี่เบียร์ครับ หัวไม่ค่อยล้านเท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมนี่ผ่านไปแล้วครับ อันนี้เป็นการ ระดับพื้นฐานควงพื้นฐานนะครับ
มันซูมได้อ่ะ
Come on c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 ome on เอา โอ้แล้วเอา หัวหล่นครับหัวหล่นครับ อันนี้เป็นการโชว์ซึ่งใช้เวลาฝึกน้องเบียร์ฝึกจนกระทั่งได้เป็นเจ้าของบาร์เทนเดอร์ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับตอนนี้เป็นเจ้าของต่อไปครับต่อไปครับ ใส่น้ำครับใส่น้ำด้วยดีนะครับด้วยน้ำด้วยดี ด้วยดีเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ได้มันปล่อยได้วะ
แก้วลอยได้โอ้โหโอ้ทำยังไงพี่เบียร์โอ้โหโอ้ยรอดชา โอ้ ดูไม่ทันเลยทำยังไง สงสัยเป็นมุกของตัวได้อีกแล้ว เอาลนเลยครับลนลนเอาลน
ลอยแล้ว
ชะชะ หล่นเป็นขวดที่สองในรอบแสดง2คืน เกี่ยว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  เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ใช้ระบบไฟครับขอไฟด้านข้าง ปิดแสงลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆครับดีเจจะปิดแสงด้วยครับปิดแสงด้วยโอเค thank you thank you thank you เอาขวดเดียวครับขวดเดียวควงขวดครับควงขวดด้วยนิ้วเดียวครับ ควงกับหน้ากับหลังควงไปข้างหน้าของบนหัวควงใต้วางขาโอ้ชักเอาชักเอา เจ๊เจ๊ นี่เป็นแชมป์ระดับประเทศไทยเลยครับพี่เบียร์ของเราเป็นแชมป์ระดับประเทศไทยและได้รางวัลหลายอันดับซึ่งขณะนี้ก็การันตีแล้วว่า เขาจะเป็นหนึ่งในจำนวนที่เข้าแข่งระดับ โลกครับระดับโลกครับแต่ในขวดนี้ก็ตื่นเต้นไปนิดหน่อยอาจจะลื่นไหลไปนิดนึงนะครับใช้นิ้วชี้ควงทั้งซ้ายขวา ปั๊บวางบนหัวครับ หมุนควงไปควงมาครับ แล้วก็เกือบว้ายว้าย สาวๆประเภทสองไม่คิดบ้างเลยคะ
เขียวค่ะไรเขียวค่ะ
โอเค นี่เป็นการควงที่ วันวันวันเนี่ย Clap your hand. โอเค thank you. ต่อไปก็เป็นการแสดงทีละขวดทีละขวดหมุนทีละขวด อันนี้เป็นโอเลี้ยงครับโอเลี้ยงชาเย็น ครับบาร์เทนเดอร์นี้ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้ชาเย็นโอเลี้ยงกาแฟสด จากพิษณุโลก <laughs> เอาถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อเลยครับใครจะเอาเสื้อบ้างเอาเลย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  ไม่ให้ใช่ไหม <laughs> ครับเอาจริงเลยครับตอนนี้ถอดเสื้อเลยครับเดี๋ยวถอดเสื้อในถอดกางเกงหมดก็เรียบร้อยครับจบพอดี แสดงการสลับกันไปกันมานะครับใช้วิธี ใช้กระป๋องครับล้นเป็นครั้งที่82แล้วโอ้นับเลยนับต่อไปเลย82แล้วเอา82แล้ว เป็นความสามารถสายตา ขวดจะหมุนที่บนแก้วบนจอกครับวักล้น85แล้วครับ85ล้นสองสามครั้งติดกันเลยโอเคไป <laughs> เอาดูดีครับดูดีครับดูดี ดูดีครับดูดี ดูดีแล้วเราก็ อ๋อ ยังไม่ดับไม่ดับไม่ดับจริงวับวับดับแล้วครับตบมือหน่อยตบมือหน่อย Thank you thank you.
อันนี้เป็นขวดปิดไฟไฟปิดขวดอะไรนะจอกปิดขวด พูดผิดครับ ก็มีการเช็ดก่อนเพราะว่าถ้าลื่นมันก็อาจจะไหลไหลไหลแล้วก็หล่นหล่นแตก ครับวันนี้เป็นขวดที่สองที่แตก ครับต่อไปก็ใช้น้ำมันอีกชนิดหนึ่งผสม Come on Come on Mr. Freddy Are you ready? ไม่รู้อยู่ไหน Mr. Freddy ไม่ได้ปรากฏครับสองขวดครับสองขวด สองขวดก็ไม่เมาสองขวดไม่เมา ยินดีต้อนรับพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดครับ นักกีฬาทั่วประเทศไทยครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนะครับที่มาดูการแสดงในค่ำคืนนี้แล้วก็ประกวดสาวประเภท2และชุดไฮไลท์ในค่ำคืนนี้แสดงโดยน้องเบียร์ธนากรศรีอ่อนครับเป็นลูกของอาจารย์ชลธีเด็กทุ่งสงของเราเองครับที่มีความสามารถสูงใช้เวลาในการฝึกฝนจนได้ออกรายการโทรทัศน์นะครับ ครับตอนนี้สองขวดครับสองขวด สองขวด โอเค โอเคมีการวางบนหลังมือบนศอกบนหัวบนเข่า มีการกลิ้งไปกลิ้งมา อย่างสนุกสนาน ขวดมือเดียวขวดเดียวขวดเดียวมือเดียวขวดสองขวดสองขวดสองขวดมือเดียว ครับด้วยมือขวามือเดียวนะครับอันนี้เป็นท่า basic ครับเป็นท่า basic ครับท่า basic ครับ กลับไปสลับกลับมาครับ ครับนอกจากที่เป็นคนมีความสามารถแบบนี้สูงก็เป็นคนที่มีสมาธินะครับสังเกตว่าเขาจะมีสมาธิมากแต่ไม่ว่าจะเป็นการกวนรบกวนใจเท่าไหร่เสียงรบกวนก็จะไม่เสียสมาธินะครับ ครับสองขวดแล้วสองขวดแล้วเอาต่อไปครับขวดที่สาม Clap your hands โอเค ครับในวันที่7ของการแสดงหลังจากโป่งหินเหล็กไฟได้โชว์เลยครับ อ๋อเพลงขึ้นมันเราจะพบกับ รายการแสดง ศิลปะของคนหน้าขาวและรายการจาก เกมพนาเดอะโชว์มันแปลกนี้นะและเรื่องจริงป่าต่อนะครับจะเป็นการแสดงอะไรก็ติดตามครับติดตามที่เวทีแห่งนี้นะครับ3 ขวด4 ขวดครับขวดโอเลี้ยงครับโอเลี้ยงครับ ทำไมครับเอาวางบนหัวขวดหนึ่งเพราะว่าทำไม่ทันครับมีสองมือสองมือหนึ่งหัวสี่ขวด อ้าวลดแล้วลดแล้ว89เลย89แล้วเกือบร้อยแล้วครับเกือบร้อยแล้วเกือบร้อยพี่เบียร์พี่เบียร์ไม่เป็นไรโอ้แต่กันหมดเลยคืนนี้แต่หมดเลยพุทธภาลบภูเก็ตหนาว3 ขวด ครับตื่นเต้นมากเพราะว่าท่านผู้ชมครับคืนนี้เยอะ ครับ Thank you thank you โอเค thank you music stop ก็เป็นการแสดงของพี่เบียร์นะครับก็ไม่เป็นไรครับเรามีแก้วนี้อันนี้เป็นขวดเลี้ยงเป็นขวดเทียมๆครับอันนี้เก็บไว้ให้ต้นไม้กินพี่เปิ้ลเล็กน้อยครับ อ๋อ ครับในช่วงนี้พี่เบียร์มีของรางวัลแจกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม มีอะไรบ้างโอ้ตอนนี้ขอน้องๆตัวเล็กๆตัวละเอียดอายุประมาณ82ปี5เดือน6วัน2อาทิตย์มีไหม น้องอายุ82โอเค อายุเท่าไหร่ครับ พอดีเลยใช่ไหม ไม่เป็นนี่ไม่เอาไม่เอารางวัลไม่เอา เราจะขออาสาสมัคร เอาทีเดียวครับ2รอบ5คนครับ5คนนับ1 ถึง 80ครับอาสาสมัครขึ้นมาเวทีนี้เราจะทำอะไรไม่บอกไม่บอก5คนครับน้องๆตัวเล็กครับใครคุณพ่อคุณแม่ส่งมาเลยครับส่งมาเลยเอามาเลย ใหญ่ๆก็ได้ครับอีกตุ๊ดก็ได้มาเร็วไปเร็วแล้ว จะได้เอาล้อจะได้เสียงานมาเลยครับมาเลยครับมาเลยมา มาแล้วค่ะนำมาแล้วนำมาแล้วค่ะ คนนี้สวยมากค่ะมทสองเรามีคนสวยๆแบบนี้มากค่ะแต่ว่าตัวดำปิ๊ดเลย เอาเดินทางนี้นะคะ เอาแล้วก็ช่วยเก็บขวดนะคะเก็บอยู่นี่ค่ะอ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่นี่ก็ไหวแคบ นั่นเป็นเส้นไหวแคบคนเส้นรองเท้าเขา นี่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 วันขวดเอาแคบ เก็บเอาแคบแคบแคบ ไปมาทีนะโอ้ลูกบอกว่าเก็บขวดไม่มองไม่มาลูก มาจ้าเคยเก็บร่างไปกันหลังว่านนั่น โอเคพี่เบียร์ครับพี่เบียร์ มอบรางวัลให้น้องเลยครับ
ระวังแก้วครับ
5คนนะจ๊ะ5คนนะจ๊ะ
น้อง
5คนนะจ๊ะ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้
แก้วแก้วแก้ว
มาทางนี้
นี่ไปทางนี้
เมื่อกี้ก็ไม่บอกขึ้นทางนี้ก็ขึ้น เป็นไงนะเป็นไง เรื่องนี้ music โอเค เอาเต้นมาหน่อยอ่ะจบ ตั้งอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาพี่โจเต้นให้น้องดู เต้นน้องดู มีรางวัลมีรางวัล เอา stop music stop music stop แล้ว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  แต่แล้วแล้วแล้วพี่โจอย่าอายพี่ ผมมันอายแทนเพราะว่าไม่ทำถ้าทำไม่ต้องอาย